สวัสดีครับผมนครปฐมเงินตาโบราณครับหลายๆคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าเหรียญสิบปีสองห้าสามสามรับซื้อที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยเหรียญละ สามแสน ถึง ห้าแสน จริงไหมบอกอย่างนี้เลยครับถ้าใครมีจริงย้ำนะครับว่าต้องเป็นเหรียญสิบครับหลายๆคนบอกว่ามีมีก่อนที่จะพิมพ์คำว่ามีนะครับนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับจะต้องเป็นเหรียญสิบปีสองห้าสามสามครับที่ราคารับซื้อตั้งแต่ สามแสน จนถึง ห้าแสน บาทครับจะต้องเป็นเหรียญสิบหมุนเวียนแบบนี้ครับเหรียญสิบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบนี้หลายๆคนบอกว่ามีแต่พอส่งมาให้ดูเป็นเหรียญห้าก็มี <laughs> เป็นเหรียญบาทก็มีย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นเหรียญสิบหมุนเวียนรอเก้าปีพศก็คือระบุตามนี้เลยราคาที่ผมประเมินให้ก็ตามปีพศนี้เลยไม่ต้องห่วงครับผมมีช่องทางการติดต่อชัดเจนหลายคนจะมองเฮ้ยมึงมาทำคลิปเพื่อเรียกยอดวิวหรือเปล่ารับซื้อไม่จริงหรอกเอาเป็นว่าถ้าพี่มีจริงเนี่ยผมรับซื้อจริงนะครับนะก็ระบุตามนี้อย่างชัดเจนครับกับผมนครปฐมเงินตาโบราณครับตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมครับเหรียญสิบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้าใครมีตามปีพศนี้ ช่องอื่นอาจจะรับซื้อปีไหนบ้างอะไรยังไงผมไม่รู้ครับสำหรับช่องผมนครปฐมเงินตาโบราณครับสามสาม สามหนึ่ง สามสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ราคาตามนี้ครับสามสามย้ำนะครับ สามแสน จนถึง ห้าแสน บาทแต่ถ้าพูดพูดตามตามเป็นจริงนะเอาจริงๆอ่ะสามสามนี่หายากมาก หายากมาก มันเป็นราคาที่รับซื้อมีจริงก็รับซื้อจริงแต่เหรียญที่พบเจอกันได้ง่ายๆเลยนะพูดกันตามตรงนะสามหนึ่ง สามสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ย สามสามเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยค่อนข้างที่หายาก ค่อนข้างที่จะหายากครับเดี๋ยวเป็นว่าใครอยากจะเห็นเหรียญสิบปีสองห้าสามสามเนี่ยเดี๋ยวผมติดต่อผมมีน้องคนหนึ่งที่รู้จักนะที่รู้จักในวงการเนี่ยเขามีเหรียญสิบปีสองห้าสามสามเดี๋ยวผมจะไปทำคอนเทนต์นะครับแล้วก็จะไปขออนุญาตน้องเขาก่อนว่าเขาอนุญาตให้ไปทำคอนเทนต์ไหมเพราะว่าหลายๆคนอยากจะเห็นพบเห็นเหรียญสิบปีสองห้าสามสามว่ามีอยู่จริงไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อน้องเขาก่อนถ้าเผื่อน้องเขาอนุญาตแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแล้วก็ถือโอกาสได้ไปแนะนำน้องให้หลายๆคนได้รู้จักกันด้วยนะครับนะก็น้องคนนี้ก็เป็นที่รู้จักกันนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามไปด้วยครับกับผมนครปฐมเงินตาโบราณครับขอบคุณครับ